ตอนนี้ก็ต้องไหลไปครับ ไหลปานสงกรานต์ครับ โอ้โห ด้านในก็อย่างเยอะพี่น้อยครับป๊าดนี่ครับ อะไรกันนี่ครับพี่น้องเบิร์นะครับโอ้โหนี่ครับ วันนี้ห้างไอคอนสยามแตกเรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ป๊าดพี่น้องเบิร์นะครับ นี่ครับนี่คือคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับเพิ่นก็มาเที่ยวห้างไอคอนสยามเนาะด้านพูนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห มารอบนี้ก็ถือว่าล้นหลามครับถือว่าเต็มคาราเบลนะครับ ตอนนี้กับเพิ่นก็หลั่งไหลออกไปท่าเรือเนาะด้านพูนครับเป็นท่าเรือนะครับ คนทุกเชื้อชาติก็ หลั่งไหลมาโฮมตัวอยู่ที่เมืองไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ เนาะเยอะจริงๆนี่ครับ หลั่งไหลออกไปที่ท่าเรือนะครับ เต็มครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นโซนสุขสยามครับ เป็นโซนสุขสยามนะครับด้านพุ่นครับ เงินทั้งนั้นนะพี่น้องเงินหลั่งไหลมาเมืองไทยครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นทางไปที่สุขสยามครับ หลายเพิกเนาะนี่ครับ ฮัลโหล <laughs> เป็นต่างชาติครับ โอเคนะพี่น้องวันนี้กาจะขอพาทุกคนนะครับออกไปหาส้มภาพบรรยากาศอยู่แถว ท่าเรือครับ ท่าเรือหรือว่าท่าเรือเนาะแต่คลิปนี้ก็ไม่ได้พามาชมน้ำพุนะครับคลิปนี้กา พามาส้มภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บถ่ายคลิปปั๊บครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับโอ้โหมาเที่ยวแต่เมืองไทยไม่ไปที่อื่นเลยบอครับนี่ครับพี่น้องป้าดิครับ โอ้โห ด้านท่าเรือนี่คนเต็มครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ป๊าด ด้านท่าเรือนี่หลายเพิงครับพี่น้องแต่วันนี้เพิ่นไม่โชว์น้ำพุเนาะวันนี้ไม่โชว์น้ำพุครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับยืนเต็มครับ ไม่โชว์น้ำพุเพิ่นกับมาครับโอ้โหแต่ช่วงนี้มีงานเนาะ Finding Unicorn บอกครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นพี่น้องมุสลิมครับนี่ครับยืนเต็มเนาะพี่น้อง โอ้โห ฟังเสียงเว้าเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ วันนี้ไม่โชว์น้ำพุนะครับวันนี้ ลานพูดก็เป็นทาเลอร์ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาแล้วไม่ใช่คนไทยนะครับ ห้างไอคอนสยามกับช่างสวยงามซะเหลือเกินครับ เป็นสีทองเนาะเริ่มมาบๆครับพี่น้อง นี่ครับ ซึ่งคลิปก่อนผมกล่าวพาพี่น้องไปส้มวิวเนาะ อยู่ที่ชั้น7นะครับสวนลอยฟ้าครับด้านพูดครับ สวนลอยฟ้าชั้น7ครับ ก็สวยงามครับชมวิวนะครับ โอ้โห เพลงคำคนก็เฮงมากครับพี่น้องนี่ครับ เต็มครับด้านทางออกนะครับ เยอะจริงๆครับไอคอนสยาม ป๊าด ยืนเต็มนะครับ โอ้โหน้องพี่น้อง มาเที่ยวแต่เมืองไทยนะครับ ไม่ไปเพื่อนบ้านเลยครับ ทั้งเพื่อนบ้านกับ เคมเนาะเคมทุกอย่างของไทยนะครับแต่คนเขาก็ไม่ไปนะครับพี่น้องเพราะว่ายุคนี้ก็เป็นยุคโซเชียลเนาะ พวกความรู้ต่างๆชาวต่างชาติเพิ่นก็สามารถค้นหาได้จาก Google นะครับจาก YouTube จาก TikTok เว็บปอนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ หลอกลวงชาวต่างชาติได้นะครับว่าของแท้อยู่ที่ที่ใดนะครับ ของแท้ก็อยู่ที่เมืองไทยนะครับ อย่างเช่นชุดไทยก็ต้องมาแต่งอยู่ที่วัดอรุณวัดพระแก้ววัดโพธิ์นะครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เต็มครับนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็สวยสวย หมายถึงวิวนะครับนี่มารอบนี้มีธงชาติไทยนำหน้าครับพี่น้องครับอันนี้เป็นธงชาติไทยครับ ขอซูมนะครับนี่ธงชาติไทย โอ้โหนะครับ แต่คงไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์คนไทยนะครับแต่เป็นชาวต่างชาตินะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ ด้านนี้กับฝรั่งครับ ด้านท่าเรือก็เต็มครับด้านท่าเรือนะครับ ด้านพุ้นก็เป็นท่าเรือที่จะห้ามไป ทางเอเชียทีคไปทางสาทรครับ ราคา40 บาทนะครับท่าเรือธงฟ้านะครับ สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ คนทั้งโลกเพิ่นก็หลั่งไหลมานะครับตอนนี้ก็22 ล้านกว่าคนนะครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เม็ดเงินก็หลั่งไหลเข้าเมืองไทย1 ล้านล้านบาทครับ ซึ่งปีนี้เพิ่นก็ตั้งเป้าหมายไว้เนาะว่าสิมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย40 ล้านคนนะครับ รายได้ เข้าเมืองไทย 3.3 ล้านล้านบาทนะครับนี่คือเป้าหมายนะครับ งามเด้ครับพี่น้อง สวยจริงๆภาพยามค่ำคืนนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ไม่โชว์น้ำพุนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ เอาวันนี้กาจะขอไปทางด้านท่าเรือเนาะด้านพูนครับไปท่าเรือที่4ครับ มองนี้ก็มีอยู่4ท่าเรือนะครับ ด้านนี้เป็นทัวร์อะไรเอ่ยด้านนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับธงสีเหลืองครับพี่น้องครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ตอนนี้ตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับหาคนไทยยากมากนะครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติครับ เริ่มค่ำแล้วท้องฟ้าก็สวยงามนะพี่น้องนะครับ ด้านพ้นก็เป็นดวงจันทร์นะครับเป็นดวงจันทร์ครับเริ่มค่ำแล้วท้องฟ้าก็สวยงามครับ นี่ครับ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ ไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย
เอา วันนี้มีการโชว์เหรอครับ
รังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย
นึกว่า จะไม่โชว์น้ำพุเนาะ
Powering the Joy จุดประกายรอยยิ้มใหม่ในกล่องดนตรีแห่งความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของ3 เจเนอเรชันผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand, Icon Siam proudly present the iconic multimedia water features,
เป็นสาวมุสลิมครับ
the latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia, which is the longest in Southeast Asia. Under the concept Empowering the Joy, Spark New Smiles with a fun music box, perfectly combines the outstanding of various musical rhythms to create magic every day with a world-class entertainment experience and expand happiness energy throughout the River Park, Icon Siam.
尊敬的客户，到达目的的暹罗天地，强调曼谷和泰国的旅游目的的暹罗天地 The Iconic 多媒体声光树林表演是东南亚地区最长的喷泉。新概念 Empowering the Joy 充满乐趣的8 和融合三爱，完美结合各种音乐节奏，地图书特点，每天创造和保留娱乐，世界级的娱乐体验，创造幸福活力，来暹罗天地生。
โชว์แล้วครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never Every place.
โอ้โหพี่น้อง
ขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ
เสียงกรี๊ดดังมากครับนี่ครับ
แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 20 นาฬิกา
เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับวันนี้เพิ่นกะมาเที่ยวเมือง
ขอบคุณค่ะ It's our great pleasure to present the next show at 8 p.m.
ไทยเนาะด้านนี้ กะเป็นสาวมุสลิมครับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ
Thank you.
感谢大家观看。
โอ้โห บ่าวนัทคิดว่าวันนี้จะไม่โชว์น้ำพุครับแต่ก็โชว์นะครับ วันนี้ก็ ล้นหลามนะครับนี่ครับด้านพูนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนี่ครับเยอะจริงๆหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับ ฟังเสียงเว้าเสียงจ๋านี่ <laughs> แทบไม่มีคนไทยนะครับโอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องนะครับ บางคนมาเบิ่งการโซ่น้ำพุแล้วเพิ่นก็กลับเนาะนี่ครับบางคนก็ล่อลงเรือครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ป๊าด หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องนี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับเรื่องการท่องเที่ยวของไทยนะครับ ที่ฟังเสียงเบานี้ไม่ใช่คนไทยนะครับนี่ครับพี่น้อง <laughs> ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะทุกคนก็มีแต่ความสุขครับเพราะว่ามาเมืองไทยเนาะเมืองแห่งความสุขนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นกามาเบิ่งการโซ่แล้วก็ หลั่งไหลเข้าไปในห้างนะครับ ด้านทางเข้านี่ครับเต็มครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมืองไทยนี้ไม่มี low season เนาะเมืองไทยมีแต่รวยทุก season ครับนี่ครับ เงินทั้งนั้นครับเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยครับพี่น้องนะครับ เนาะ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเข้าไปที่ห้างไอคอนสยามนะครับด้านในนะครับ แต่ด้านท่าเรือก็เต็มนะครับ โซนหนึ่งเพิ่นกาไปลงเรือเนาะไปลงเรือสำราญครับ เยอะจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านทางเข้านะครับต้องต่อแถวเข้านะครับวันนี้แถวยาวมากครับ หลั่งไหลเข้าห้างไอคอนสยามครับ นี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องเข้าไปชมภาพบรรยากาศด้านในเนาะว่าสิเป็นแน่เลยนะครับ ด้านทางเข้านี่เต็มครับ
เดี๋ยวเข้าด้านนู้นนะครับ ขออนุญาตที่นี้นิดนึงนะครับขอทางออกนิดนึง เดินทางในโล่งเลยครับ ขออนุญาตนะครับ this way inside is a walkway this way inside. Excuse me, please.
โอ้โหเดินแทบไม่ได้ครับพี่น้องคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเนาะคนเยอะจริงๆครับนี่ครับ วันนี้แน่นเลยครับวันนี้ วันนี้ห้างไอคอนสยามแตกเรียบร้อยครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเนาะที่เมืองไทยเนี่ยครับคนก็หลั่งไหลมากครับคนทั้งโลกก็ต้องมาโฮมตัวอยู่ที่เมืองไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ มีทั้งคนไปทั้งคนมาครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ ตอนเข้าก็ใช้เวลามากเลยครับ <laughs> คนหลายครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็ต้องไหลไปครับ ไหลปานสงกรานต์ครับ โอ้โห ด้านในก็อย่างเยอะพี่น้อยครับป๊าดนี่ครับ อะไรกันนี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับโอ้โหนี่ครับ วันนี้ห้างไอคอนสยามแตกเรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับนี่คือคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่คือคนหลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามนะครับโอ้โหนี่ครับ ตอนนี้ก็หลั่งไหลเข้าไปที่สุขสยามเนาะนี่ครับ เอาบัดนี้กาจะขอพาพี่น้องไปชมภาพมุมสูงนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ ก็มีทั้งคนไปทั้งคนมาเนาะนี่ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนาะนี่หน้าฝนนะครับนี่หน้าฝนแต่คนก็หลั่งไหลมาเนาะ สมกับที่ FC บอกว่าเมืองไทยนี้ไม่มี low season เมืองไทยมีแต่รวยทุก season ครับ <laughs> ปฏิโทปฏิโท โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับถ้าเพื่อซอบเจอซอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ Welcome to Thailand นะครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับไอคอนสยาม